ทุกครั้งที่ชายคนนี้กลับมาบ้านเทพมรณะตนนั้นก็จะเฝ้ารอเขาอย่างอดทนเสมอ ในทุกๆวันยมทูตตนนั้นก็แค่อยากจะหาเรื่องสนุกสนุกทำแต่เจ้าของของมันคือชายผู้ให้สัตย์ปฏิญาณไว้ว่าจะไม่ใช้สมุดมรณะ สมุดที่สามารถฆ่าใครก็ได้เพียงแค่เขียนชื่อของคนนั้นลงไป แทนที่จะใช้มันเขากลับวางแผนรวบรวมสมุดมรณะทั้งหกเล่มมาเก็บไว้เพื่อหยุดยั้งอาชญากรรมที่เกิดจากสมุดพวกนั้น ตอนนี้ยมทูตตนนั้นชอบกินองุ่นเอามากๆ และชอบชวนเขาคุย เพราะมันไม่มีเพื่อน แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจมัน ยังคงมุ่งมั่นทำภารกิจของตัวเองต่อไป คืนหนึ่งเขากลับมาดูอาการของมัน โดยไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจกำลังจะร่วงรู้ความลับ และตามมาถามหาที่ซ่อนของสมุดเล่มนั้น ชายหนุ่มจึงยื่นสมุดมรณะให้ และเมื่อเพื่อนตำรวจเปิดดู เขาก็พบว่าสมุดมันว่างเปล่า เพราะมันไม่เคยถูกใช้งานเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เพื่อนตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ชายหนุ่มเลยบอกไปว่ายมทูตของเขาเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และมันจะฆ่าทุกคนเพื่อปกป้องเขา หลังจากที่ชายหนุ่มยอมสาบานต่อพระเจ้า เพื่อนตำรวจของเขาถึงยอมเชื่อในที่สุดเมื่อเพื่อนของเขากลับไปแล้ว เขาก็สั่งยมทูตห้ามฆ่าใครเด็ดขาด เพราะค่าตอบแทนของการกระทำนั้นคือชีวิตของตัวยมทูตเอง แต่แล้วชายหนุ่มก็ถูกยิงในขณะที่พยายามปกป้องเพื่อนของเขา และในจังหวะที่ศัตรูกำลังจะยิงซ้ำจู่ๆมันก็ล้มพับไป ปรากฏว่ายมทูตตนนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น และเขียนชื่อของศัตรูลงในสมุดมรณะของมันเอง มันยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อคนที่มันรักที่สุด